สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาอัปเดตความคืบหน้าของตัวโปรเจกต์ Atelier Translator กันนะครับ อันนี้เป็นโปรเจกต์ที่ผม ดึงมาพัฒนาต่อจากนักพัฒนาท่านอื่นนะครับ โปรเจกต์นี้เขาตั้งใจออกแบบมาเพื่อ เป็น tool สำหรับการ translate หรือแปลภาษาภายในเกมซีรีส์ Atelier ตรงนี้นะครับ แต่ว่าลองแล้วก็ไม่รองรับ Atelier Yumia นะ แต่ว่าเดี๋ยวผมโปรเจกต์นี้ผมจะมาพัฒนาต่อให้มันใช้งานกับ Atelier Yumia ได้ด้วยนะ เอ่อแล้วก็ตอนนี้มันก็ไม่รองรับแล้วโปรเจกต์นี้มันก็ไม่รองรับภาษาไทยด้วยนะครับ เพราะว่าเขาอาจจะลืมลืมนึกไปว่าตัวเกมอ่ะมันมีเรื่องของฟอนต์แล้วก็พอเป็นภาษาไทยอ่ะตัวเกมมันไม่รองรับฟอนต์ภาษาไทยอยู่แล้วเนาะถ้าเกิดจะให้ work อ่ะมันจะต้องเพิ่มฟีเจอร์ในส่วนของการเพิ่มฟอนต์ add ฟอนต์หรือแก้ไขฟอนต์เข้าไปได้ด้วยนะครับซึ่งตอนนี้ไม่มีเดี๋ยวผมจะต้องมานั่งเขียนเพิ่ม แต่อันดับแรกสิ่งที่ผมต้องทำก็คือผมต้องหาให้ได้ก่อนว่า ตัวเกมมันเก็บฟอนต์ไว้ที่ไหนนะครับก็จากเดิมสิ่งที่ผมทำก็คือว่า มานั่งไล่โค้ดไล่อ่านโค้ดของเขานะครับแล้วดูกระบวนการในการ unpack ของเขาสิ่งที่ผมพบก็คือว่าของเดิมของเขาเนี่ย ของเดิมเขาเนี่ยเขาจะทำการ unpack แค่ เอ่อ เดี๋ยวย้อนให้ดูก่อน ให้ดูอ่า มันจะอยู่ที่ฟังก์ชันนะครับ ไฟล์ในส่วนเขาเขาจัดเรียงฟังโครงสร้างโค้ดดีนะครับทำให้อ่านได้ง่ายนะ อืม ภาษาที่เขาพัฒนาในโปรเจกต์นี้เป็นภาษา Python นะครับ ก็ผมไม่ได้มีความรู้ภาษา Python นะก็กำลังศึกษาอยู่เหมือนกันในโปรเจกต์นี้ก็ได้เรียนรู้อะไรค่อนข้างเยอะเลยนะครับ อืม ตรงนี้นะครับที่ผมเจอก็คือว่าเขาว่า unpack แค่ไฟล์เดียวจริงๆผลลัพธ์ดูก็รู้แล้วว่าเขา unpack แค่ไฟล์เดียวทั้งที่จริงๆแล้วตัวเกมอ่ะมีหลายไฟล์นะครับจากที่ผมลองไล่ดูผลลัพธ์จากการ unpack ของเขาเนี่ยเอ่อมันไม่มีมันไม่มีส่วนที่เก็บ ที่เก็บเอ่อเรื่องของฟอนต์ในตัวเกมนะครับก็เลยโอเคเพราะงั้นแค่อันเดียวไม่เพียงพอแล้วเพราะงั้นเราต้องเราเราก็ไม่รู้ด้วยมันอันไหนนะครับเพราะงั้นที่ผมทำก็คือผมก็เลยไปแก้โค้ดจากเดิมที่เขา unpack อันเดียวผม unpack ให้หมดทุกอันเลยนะครับนี่คือผลลัพธ์ของโค้ดนะครับเนี่ยเลย จากเดิมเขา unpack อันนี้ใช่ไหมผมเพิ่มไป นี่ยัดเข้าไปนี่โอ้โหนี่ก็ไม่ได้ยากอะไรครับแค่ copy paste นะเออการแก้ไขก็ไม่ได้ยากแค่ copy paste แล้วก็ไปเปลี่ยน เปลี่ยนชื่อไฟล์นะครับเนี่ยประมาณนี้แล้วก็ผลลัพธ์นี่ก็คือผลลัพธ์ที่ได้นะครับโอ้โห มีเป็นพันไฟล์หมื่นไฟล์ได้นะครับตัวนี้ ก็ไปนั่งไล่หาดูนะครับว่าตัว ฟอนต์เนี่ยเก็บไว้ที่ไหนกันแน่นี่มันคือมันต้องเจอแล้วแหละเพราะว่าผมแตกมาหมดแล้วนะ คือจากที่ลองหาดูนะครับผมก็เจอนะคือมันจะอยู่ในนี้ครับผมมันอยู่ไฟล์ data นะเห็นไหม data ข้างในแล้วอยู่ข้างในนี้ ข้างในโฟลเดอร์เอ่อ x หกสิบสี่นะครับ แล้วก็ชื่อว่า res underscore en อันนี้ en ข้างหลังน่าจะเป็นภาษาอังกฤษนะ English นะครับตัวนี้ เอออันนี้มันเขียนว่าฟอนต์อยู่ผมคิดว่าน่าจะเป็นอันนี้อันนี้สมมุติฐานนะครับว่าน่าจะใช่ อืม ก็เดี๋ยวสิ่งที่ผมจะต้องทำหลังจากนี้ก็คือผมจะต้องทำการแตกไฟล์ .จี หนึ่ง ที ออกมานะครับ แล้วผลลัพธ์จะเป็นยังไงผมเดี๋ยวรอติดตามนะ ผมยังไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าโค้ดเดิมของเขาอ่ะไม่ได้มีส่วนของการจัดการตรงนี้เนาะ อ่าเพราะงั้นเดี๋ยวคงต้องตรงนี้เราจะต้องเขียนเพิ่ม เขียนใหม่เลย เขียนเพิ่มเติมแบบจากที่ไม่มีอะไรเลยอ่ะ อืม ก็ เอ่อ น่าจะเยอะอยู่ แต่ก็คิดว่าไม่น่ายาก นั่นเลยเดี๋ยวลองดูนะ อืม จะอัปเดต เดี๋ยวจะมาอัปเดตความคืบหน้าอีกทีหนึ่งว่าผลลัพธ์ออกมาเป็นยังไงนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็ เอ่อ ฝากไว้เท่านี้ แล้วเดี๋ยวมาพบกันครั้งหน้านะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับผม ไปแล้ว